สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ โอ้รถอ้อยเยอะแท้ จะรีวิวสักหน่อย ได้มาใหม่นะครับเจอเนื้อคู่แล้วนะครับผม เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนะครับ เป็น อาร์ ที นะครับผม Thunder X นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น แซด ที เดอร์เนี่ย หายากมากนะครับ แต่ว่าสภาพตัวนี้ไม่อยากจะบอกเลยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ให้ดูเอาเองนะครับ น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยนะครับ เพราะว่า เขาใช้งานเพียงแค่ไม่ถึงไม่ถึงสิบวันนะครับนี่ดูมูเล่ เดี๋ยวผมจะมาติดเสียงให้ฟังนะครับว่าเป็นเครื่องแท้จริงไหมเนาะอาจจะเป็นสีทองนะครับอาจจะแปลกหูแปลกตาหน่อย อาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับเพราะว่ามันมีเพียงแค่ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับในประเทศไทยนะครับ เป็นสีรุ่น limited นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอารุ่นนี้จะต้องเพิ่มเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ จะต่างจากพวกสีส้มนะ เนาะเดี๋ยวผมจะยกลงหน่อยนะครับ โอ้บ้านรกมากอย่าอย่าโฟกัสที่บ้านนะครับ ของเยอะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปไว้ตรงไหนดีไหนจะต่อสาลี่ใหม่อีกแล้วก็จะไปเอาโครงนกมาอีกนะครับเอา เอ็น ที สิบเอ็ด เอามาวางตัวนี้แหละ ก็จะยกลงนะครับผม เอามาเช็คดู เจ้าของคนเดิมเขาเป็นผอ.นะครับผม แกเลิกทำไร่อ้อยนะครับแกเอาไปติดน้ำไร่อ้อยแล้วก็ ไม่ได้ใช้นะครับ ตามจริงเครื่องตัวนี้ก็สาม สามปีนะครับประมาณเกือบเกือบสามปีนะ ใช้งานประมาณสิบวันนะครับแล้วก็ อันนี้เลยแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับจอดทิ้งไว้
สามปีไม่เคยได้ลงนา
จริงอ่าไม่เคยได้ลงนานะครับผมไม่เคย ไม่เคยวิ่งหลังถนนด้วยนะครับเพราะว่า แกเอาคาไว้บน บนบนแท่นเครื่องสูบน้ำนะครับ
ผมแดง
อ่ะโอเค ขึ้นแท่นละ ขยับรถก่อน อ่ะขอเช็คดูก่อนว่าของแท้หรือเปล่านะครับ เติมน้ำมันเต็มถังนะครับ สูบหม้อน้ำหน่อย ผมก็ ไม่ได้เช็คดูดีนะจากรุ่นผมกลัวเขาเปลี่ยนใจแล้วจะไม่ขาย <laughs> ต้องรีบออกจากบ้านไวๆ โอ้สงสัยฝาหม้อน้ำไม่เคยเปิดมั้งเนี่ย ดูดดีแท้เนี่ย โอ้นี่นะครับต้องเอาน้ำยาหล่อเย็นมาเติมหน่อย น้ำใสปิ้งเลย หางก็เป็นโครเมียมนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรุ่น Thunder X สีส้มก็จะเป็น รุ่นธรรมดามันจะเป็นอ่าสีบอลเนาะ นี่นะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ดูมูเล่หน่อย มันเอาก็จะไม่ได้ล้างนะ อ่านี่นะร้อยห้านะครับ
ผ่านมามีแอร์ไม่เก่ง
อ่านี่เนาะ โอ้สีเต็มเปี้ย เคยถ่ายไหมเนาะนี่ น้ำมันเครื่องนี่ ก็ก็ไม่มีเยิ้มนะครับยัง แน่นปึกอยู่เลย อ่านี่เนาะเสื้อนะครับเอ้ย ฝาฝาฝาเครื่องนะครับนี่ เค บี แล้วก็เสื้อนะครับ เค บี นะครับผม น่าจะของแท้นะเนี่ย อ่านี่เนาะหัวฉีดนะครับ แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดเครื่องตัวนี้ให้ฟังด้วยนะครับเพราะว่าเอายกลงแล้วติดเทอร์โบมาแล้วนะนี่ นี่นะครับพร้อมแรงเหลือแค่ อ่าเดินสายนะครับสายน้ำมัน แล้วติดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะติดให้ฟังนะครับ อ่า อ่านี่
จะลงเจ้าของติดเดี๋ยวไม่เห็น
ติดให้ฟังนะครับ ตัวนี้เขาเขาเดินคันเร่งมาให้มันอันนี้นะเพราะว่าเขา เขาติดเครื่องเป็นเครื่องติดน้ำนะครับ โอ้ปั๊ม นี่ โอ้หอบหอบหนักมาก โดดหนักด้วย มันกระทบนะ โอ้ตายแล้วนางฟ้าจะชัด <laughs> เหม็นควันแม่เหม็นควันดาวดาวดาว เดี๋ยวต้องถอดเก็บไว้เดี๋ยวมันจะแตก <laughs> นี่นะครับผมโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ สวยงามมาก อ่ะโอเค แม่โดนใจผมสุดๆเลยนะครับเครื่องนี้ เป็นเนื้อคู่กันที่แท้จริงนะครับ คืออ่า ของใหม่มันก็ไม่มีขายนะครับรุ่นแกะกล่องรุ่น Thunder นี่นะ เขาผลิตมาน้อยมากนะครับในในตัวร้อยห้านี่นะ เขาผลิตมาเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาอ่าเป็นโฉม แซด ที นะครับผม เนาะตัวนี้ไม่มีมีไม่กี่เครื่องนะครับเนี่ย อา ที ร้อยห้าสิบห้าพัด จะบอกว่าหายากนะครับมีเท่าไหร่เขาก็ ซื้อหมดนะครับถามซื้อกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าผมก็ถือว่าฟุก แล้วก็ดวงดีแล้วก็เป็นเนื้อคู่กันนะครับเลยได้มานะครับ ขี้โมอีก <laughs> ฟังตัวนี้หน่อยสักแป๊บเนาะ เพราะว่าคลิป คลิปนั้นได้ฟังแป๊บเดียวนะมาอยู่บนแท่นนะครับมันก็เลย ติดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะตก เพราะว่ามันแรงโดดมันเยอะนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ จะเติมน้ำมันเครื่องเทอร์โบก่อนสักนิด เนี่ยเติมเข้าไปในรูนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เดินสายเลย ตังหมดแล้ว ใครจะใครจะดีมาให้ยืมหน่อย <laughs> เติมไปเลย เดี๋ยวแกน เทอร์โบมันจะขาดนะครับถ้าเกิดว่าไม่เติมนะครับ นี่เนาะ ก็เดิน ชุดเทอร์โบมาจากร้าน พี่บุญนะครับหรือว่าร้านชาละวันท่อซิ่งนะครับ ถือว่าทำงานมาได้ สวยมากนะครับนี่เกล็ดปลาดุกรอยเชื่อมนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นท่อยางนะสวม นี่เนาะ ถือว่างานละเอียดมากนะครับแต่ว่ามันจบที่ ท่อนะอาจจะต้องมีเล่นลายสักหน่อยเวลามันจำกัดนะครับเดี๋ยวเอาไว้วันหลัง นี่นะครับผม แล้วก็ตัวประเก็นนี่อีกเนาะ ตอนนี้มันไม่มีประเก็นนะ มันก็ควันจะออกออกหน่อยนะมันจะรั่วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะติดให้ฟังนะครับ อ่านี่นะ หอบนะครับผมนี่หอบ เบบเบบเบบโอ้หลุดแล้วดิน็อตหลุด มันจะรั่วหน่อยนะครับ ขอยังขอแล้วมั่ง เดี๋ยวแกนเทอร์โบขาดนะครับ โอ้แรงแน่นอนนะแบบนี้เนี่ย ไอ้สมคิดจะอยู่ยากเด้คราวนี้เนี่ย โอ้สั่น <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่ยึดไว้ก่อน อืม สวยงามมาก ยังไงก็ อย่าให้พี่สมคิดเห็นคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวแกจะนอนไม่หลับอีกตามนั้นนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าแกได้เห็นแล้วอยู่ยากอีกเนี่ย <laughs> พี่สันเล่นแรงใส่อีกแล้วอ่ะแค่กันนั้นนะ ก็พยายามอย่าให้แกดูเด้อแล้วแกจะเห็นแล้วแกนอนไม่หลับ วันนั้นเห็นก็ไปกึ่งโมเล่ก็ตื่นเช้ามาแกก็ไปกึ่งเลย แล้วเห็นผมติดเทอร์โบเดี๋ยวก็จะไปติดอีกแหละ <laughs> โอเคเนาะติดได้ฟังแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่อซิ่ง ร้านพี่บุญนะครับ ชาละวันท่อซิ่งนะครับก็เดี๋ยว จะขึ้นเบอร์โทรกับเพจมาให้นะครับ หรือว่าพิมพ์ใน Google นี้น่าจะเจอนะเพราะว่า อ่าเป็นคนมีชื่อเสียงไปแล้วนะผมถ้าพิมพ์ใน Google นี้อาจจะขึ้นเป็น อ่าในช่อง YouTube นะครับ อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ